ครับทุกท่านนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำฤกษ์ปัญจมหาเศรษฐีนะครับฤกษ์มหาเศรษฐีในเดือนตุลาคมนี้นะครับ เตรียมปากกากระดาษมาจดตามได้เลยนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ มีฤกษ์ปัญจมหาเศรษฐีทั้งหมด 5 วันเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้แล้วในเดือนที่แล้วผมก็ได้แนะนำไปหลาย ๆ ท่านได้ทำตามฤกษ์ปัญจมหาเศรษฐีก็ได้รับความสำเร็จทั้งการทำบุญนะครับไหว้เจ้าที่ขอพร เสี่ยงโชคลอตเตอรี่ตามฤกษ์ยามตามวันเวลาที่ผมแนะนำก็มีความสำเร็จกันอยู่นะครับ และในเดือนตุลาคมนี้นะครับ จะมีฤกษ์ปัญจมหาเศรษฐีทั้งหมด 5 วันสำหรับท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อยคลิปแรกนะครับ เกี่ยวกับฤกษ์ปัญจมหาเศรษฐีฤกษ์ปัญจมหาเศรษฐีขอเกริ่นนิดนึงนะครับ เป็นฤกษ์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยพุทธกาลท่านทรงตรัสบอกว่ามีมหาเศรษฐีไม่ใช่เศรษฐีธรรมดานะครับทุกท่านนะ เป็นมหาเศรษฐีทั้ง 5 คน เป็นในระดับที่ค่อนข้างรุ่งเรืองร่ำรวยและก็จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ แล้วก็ได้ทำฤกษ์ต่างๆ ในการทำมาค้าขายไหว้เจ้าขอพรทำบุญนิมนต์พระไปทำบุญที่บ้านอะไรต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่ได้รับอานิสงส์มากมายมหาศาลจนได้เป็นระดับมหาเศรษฐีในสมัยพุทธกาลและผมก็จะแนะนำฤกษ์ทั่วไปกันนะครับ ที่บอกว่าฤกษ์ปัญจะก็คือ 5 มีเศรษฐีทั้ง 5 พระองค์นั้น เศรษฐีคนแรกได้แก่ นันทมหาเศรษฐีนะครับ นันทมหาเศรษฐีจะถือฤกษ์ทุกวันศุกร์ใดตรงกับข้างขึ้นหรือข้างแรมนะครับ1ค่ำ6ค่ำ11ค่ำนั้น นันทมหาเศรษฐีจะทำการซื้อขายทำมาค้าขายหรือทำการมงคลอะไรต่างๆ ก็จะได้รับความสำเร็จและก็วันศุกร์ใดตรงกับ1ค่ำ6ค่ำ11ค่ำศุกร์นั้นก็เป็นฤกษ์นันทมหาเศรษฐีไม่พอนะครับ ทุกวันศุกร์อานิสงส์ในการทำบุญไหว้เจ้าขอพรต่างๆ ก็อานิสงส์10,000 เท่านะครับ ในวันศุกร์นั้นคือ 10,000 เท่านะครับ แล้วก็มหาเศรษฐีท่านที่2ได้แก่ ภัทรมหาเศรษฐีผู้ถือฤกษ์ในทุกวันพุธของแต่ละเดือน วันพุธใดตรงกับข้างขึ้นหรือข้างแรมนะครับ2ค่ำ7ค่ำ12ค่ำภัทรมหาเศรษฐีท่านนี้ก็จะถือฤกษ์มงคลนี้ในการทำบุญค้าขายทำอะไรต่างๆก็ได้รับผลสำเร็จนะครับ ส่วนมหาเศรษฐีท่านที่3 ก็คือชัยยมหาเศรษฐี ชัยยมหาเศรษฐีท่านจะถือฤกษ์ทุกวันอังคารนะครับ อังคารใดตรงกับข้างขึ้นหรือข้างแรม 3 ค่ำ 8 ค่ำ แล้วก็ 13 ค่ำนะครับ ชัยยมหาเศรษฐีท่านนี้ก็จะทำการมงคลซื้อขายขายของไหว้เจ้าขอพรสิ่งต่างๆ แม้กระทั่งนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญที่บ้านอะไรต่างๆ ก็จะได้รับอานิสงส์ในการเป็นฤกษ์ของชัยมหาเศรษฐีทุกวันอังคารนะครับ และก็มหาเศรษฐีท่านที่ 4 นะครับ มหาเศรษฐีท่านนี้ท่านชื่อว่ามิตรมหาเศรษฐีท่านถือฤกษ์ทุกวันเสาร์นะครับ เสาร์ใดตรงกับข้างขึ้นหรือข้างแรม ตรงกับ 4 ค่ำ 9 ค่ำแล้วก็ 14 ค่ำนะครับ ท่านมิตรมหาเศรษฐีท่านนี้ก็จะทำการมงคลซื้อขายขายของทำกิจการใดก็เป็นมีความเจริญก้าวหน้า มีความเป็นมงคลรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจดีใจบุญนะครับ แล้วก็มหาเศรษฐีท่านที่ 5 นะครับ ก็คือปุระมหาเศรษฐีนะครับ ท่านนี้นะ ท่านถือฤกษ์ทุกวันพฤหัสนะครับ พฤหัสใดตรงกับข้างขึ้นหรือข้างแรมนะครับ 5 ค่ำ 10 ค่ำแล้วก็ 15 ค่ำนะครับ ท่านปุระมหาเศรษฐีท่านนี้ก็จะถือฤกษ์มงคลนี้นะครับ และในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อย ได้มานั่งดูตามปฏิทินนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ได้แก่ ฤกษ์วันพุธที่ 9 ฤกษ์แรกนะครับ 9 ตุลาคมนี้ขึ้น 7 ค่ำวันพุธตรงกับฤกษ์ภัทรมหาเศรษฐีนะครับ วันพุธขึ้น 7 ค่ำวันพุธที่ 9 นะครับ ขึ้น 7 ค่ำฤกษ์ภัทรมหาเศรษฐี แล้วก็วันพุธอานิสงส์ในการให้ของทำบุญ 1,000 เท่านะครับ ต่อไปก็คือวันอังคารที่ 15 นะครับ เป็นขึ้น 13 ค่ำเป็นฤกษ์ชัยยมหาเศรษฐี วันต่อมาก็ 16 วันลงทุนแห่งชาตินะครับ ท่านใดจะไหว้เจ้าขอพรต่างๆ ซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ในวันที่ 9 และวันที่ 15 ก็เป็นฤกษ์ทั้งภัทรมหาเศรษฐี แล้วก็เป็นฤกษ์ทั้งชัยมหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็ในวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคมนะครับ ขึ้น 15 ค่ำนะครับ ตรงกับฤกษ์ปุระมหาเศรษฐีเป็นวันออกพรรษาด้วยนะครับ เราได้ทำบุญในฤกษ์ปุระมหาเศรษฐีในวันพฤหัสที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็วันศุกร์นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนะครับ แรม 1 ค่ำเป็นฤกษ์นันทมหาเศรษฐีอานิสงส์ 10,000 เท่านะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อย ผมก็จะชอบที่จะใช้ฤกษ์วันศุกร์อานิสงส์ 10,000 เท่านี้ ถ้าศุกร์ใดตรงกับฤกษ์ นันทมหาเศรษฐี แล้วก็ผมก็ได้ทำทุกวันศุกร์เป็นโรงทานปันสุข ทำอาหารแจกในเมืองลับแลเรา เราก็ทำตามกำลังความสามารถเรานะครับ ไม่มีรับบริจาคนะครับ ทำเองสละทรัพย์ทำบุญเล็กๆน้อยๆเราก็ทำไปนะครับ ในวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม นันทมหาเศรษฐี แล้วก็ในสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคมนะครับ ทุกท่าน เสาร์นี้ 26 ตุลาตรงกับแรม 9 ค่ำเป็นฤกษ์มิตรมหาเศรษฐี ในครึ่งเดือนแรกนี้ก็จะมีวันที่ 9 วันพุธที่ 9 นะครับ ภัทรมหาเศรษฐี วันอังคารที่ 15 ชัยมหาเศรษฐี ไปไหว้พระทำบุญ ไหว้เจ้าขอพร ขอนิมิตฝันอะไรต่างๆก็ได้ หรือจะลงทุนในสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะครับ ท่านอาจจะมีลุ้นความโชคดีในวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ และในผลัดที่ 2 นะครับ ครึ่งเดือนหลัง ท่านใดเป็นนักลงทุนที่จะหมายปองรางวัลที่ 1 ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ครึ่งเดือนหลังก็จะมีพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคมนะครับ ขึ้น 15 ค่ำ ฤกษ์ปุระมหาเศรษฐี วันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนะครับ แรม 1 ค่ำ ฤกษ์นันทมหาเศรษฐี แล้วก็วันเสาร์นะครับที่ 26 ตุลาคม แรม 9 ค่ำ ฤกษ์มิตรมหาเศรษฐีนะครับ ผมเจตนาดีอยากมาแนะนำฤกษ์มหาเศรษฐี ปัญจมหาเศรษฐีที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติว่าเป็นฤกษ์ทำกิจการงานอันใดล้วนสำเร็จสมความมุ่งมาดปรารถนา มั่งมั่งมีมี ร่ำร่ำรวยรวยนะครับ ในฤกษ์นี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดทำดีทำบุญทุกวันได้ดีไหมนะครับ ถ้าทุกๆวันเปรียบเหมือนเราทำดีเราได้ทองคำมา 1 กิโลแล้ว แต่ถ้าเราทำในฤกษ์ที่เป็นฤกษ์ปัญจมหาเศรษฐี อานิสงส์ก็จะเพิ่มขึ้นจากทำบุญแล้วได้ทองคำ 1 กิโล ก็อาจจะได้ทองคำเป็น 10 กิโล 100 กิโลก็ได้นะครับ บุญและบาปใดๆ เริ่มต้นที่ใจเรานะครับ ให้ทำบุญด้วยกายวาจาใจ บุญเกิดจากใจนะครับทุกท่านนะ และถ้าเราตั้งใจทำบุญแล้วเรารู้ว่าแต่ละฤกษ์แต่ละยามแต่ละวันก็มีอานิสงส์ในฤกษ์ฤกษ์นั้น เราก็จะเข้าใจแล้วก็จะได้อานิสงส์นั้นมากขึ้นนะครับ เปรียบเหมือนว่าถ้าเราเข้าใจถึงว่าทำไมวันศุกร์ได้อานิสงส์ 10,000 เท่านะ ก็เพราะว่าวันศุกร์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทรงประสูติวันศุกร์นะครับ ท่านเกิดวันศุกร์เดือน 6 ปีจอนะครับ วันศุกร์วันอานิสงส์ 10,000 เท่านะครับ แล้วก็วันศุกร์กำลังของดวงดาว กำลังของเทวดาประจำวันศุกร์ก็คือ 21 พระแม่ธรณีก็กำลัง 21 พระแม่ธรณีกับวันศุกร์ วันศุกร์อุปมาเปรียบเหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ากับพระแม่ธรณีก็มีความสัมพันธ์ที่ในเรื่องบุญกุศลทุกครั้งที่จะเกิดเหตุไม่ดีต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระแม่ธรณี ก็จะมาอยู่ในภาพของพุทธประวัติ ก็จะมีพระแม่ธรณีมาบีบมวยผม อุปมาได้ว่าการบีบน้ำออกจากมวยผมเปรียบเหมือนพลังงานการแผ่เมตตาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แผ่ไปทั้งจักรวาล และพระองค์ทรงเดินพระบาทเปล่าในพื้นดินนี้ ทุกหย่อมหญ้าในพื้นดินนี้ พระองค์ทรงแผ่เมตตา แล้วก็พระแม่ธรณีก็คือเทวดาประจำพื้นดินนี้ก็รับรู้แล้วก็มาปกป้อง พระแม่ธรณีเปรียบเหมือนคุณงามความดีนะครับ ถ้าทุกคนทำดี ทำด้วยกายวาจาใจ ท่านเดินไปไหนในโลกมนุษย์นี้บนพื้นแผ่นดินนี้ ท่านก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากคุณงามความดี อุปมาเปรียบเหมือนพระแม่ธรณีนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนและทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ หวังว่าฤกษ์มงคลที่แนะนำไป ท่านหนึ่งในนี้จะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ก็ได้ มีความสุขมีความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ